สวัสดีค่ะทุกๆคน
กำลังจะไปโรงเรียนลูก
สวัสดีทักทายจากทางเหนือของรัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้แม่อูเอาภาพบรรยากาศเก็บตกช่วงก่อนเทศกาลคริสต์มาส ที่โรงเรียนเชิญผู้ปกครองไปร่วมกิจกรรมนะคะ ก่อนที่โรงเรียนจะปิดช่วงคริสต์มาสนะคะ ระหว่างทางผ่านตามมาดูบรรยากาศนะคะ เรากำลังจะผ่านไปรษณีย์เมืองเล็กๆค่ะ เมืองนี้มีประชากรอยู่พันกว่าคนนะคะ เราไม่ได้อยู่เมืองนี้แต่ว่าเป็นเมืองที่ อยู่ใกล้บ้านที่สุดค่ะ ลูกก็ได้โควต้ามาโรงเรียนนี้นะคะ ที่นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ เราไป โรงเรียนของลูกนะคะ ฟรี แล้วก็รถรับส่งฟรีด้วยนะคะ แต่ว่ามีภาษีโรงเรียนที่มากับภาษีที่ดินเนาะ กิจกรรมของลูกสาวคนโตเขาโต้ กลอนกันนะคะ แบ่งกลุ่มแต่งกลอนแล้วก็โต้ คุณครูส่งลิงก์ไลฟ์มาให้นะคะ ผู้ปกครองก็ดูในออนไลน์นะ เราก็จะพาเพื่อนๆมาแอบดูค่ะ ช่วงนี้เป็นกิจกรรมพิเศษไม่ใช่การเรียนการสอนปกตินะคะ ช่วงกิจกรรมคริสต์มาสก่อนคริสต์มาสจะไม่เรียนมากนะคะ จะเป็นกิจกรรมเบาๆ ที่สอดแทรกเหมือนกับประวัติคริสต์มาสจะมีกิจกรรมหลากหลายค่ะ แต่ละชั้นเรียนอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย รวมถึงการแต่งกายด้วยนะคะ คุณครูประจำชั้นก็จะส่งตารางมานะคะว่าวันนี้ใส่เสื้อสีนี้ ที่โรงเรียนอาจจะดูภาพยนตร์เรื่อง The Grinch หรือมีกิจกรรมเกี่ยวกับ The Grinch ที่โรงเรียนนะคะ บางวันอาจจะเป็นการใส่ชุดนอนไปโรงเรียนสบายๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ได้บังคับเนาะใครมีอะไรก็แต่งก็ได้ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมทางศิลปะนะคะ เหมือนกับเป็นการท่องการเรียนวัฒนธรรม ไปกับศิลปะค่ะ เขาก็จะแบ่งโต๊ะแบ่งกลุ่มนะคะ แล้วก็เวียนโต๊ะไปค่ะ โต๊ะนี้ก็ระบายสีนี่เป็นเด็กประถมศึกษาปีที่1นะคะ ง่ายๆเลยก็คือเกรด1ก็คือป.1 ของบ้านเรานั่นเองนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยเรียนมากเป็นกิจกรรมสบายๆตามมาดูกันค่ะ
It's hardest for me to pick out a bracelet. My hand.
I sure can.
So watch this.
Celeste, it's time is up, babe. <laughs>
Celeste,
Celeste,
it's time to stop.
we going to go next one. Are you all done?
You're going over to Wreaths and Candy Canes. If you're at Wreaths and Candy Canes, you're going over to the snowflakes. Snowflakes are coming over to reindeer food. Don't touch the marshmallows yet.
Okay,
My reindeer food people are going
set now help you start making a bracelet.
later, Gators.
Let's go, Celeste.
Look.
Come on, Celeste. Let's get
Watch.
สำหรับมนุษย์แม่นะคะ ก็เป็นการดีเพราะเราไม่ได้เกิดแล้วก็โตที่นี่เนาะก็เห็นบรรยากาศที่เด็กๆในโรงเรียนนะคะ ลักษณะเนาะก็เอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเท่าที่สามารถถ่ายได้ในห้องเรียนของเด็กๆนะคะ มาฝากกันเนาะว่าโรงเรียนประถมที่อเมริกาเนี่ยเป็นโรงเรียนรัฐบาลบ้านๆแบบบ้านเราเนาะ แม่อูอยู่ทางเหนืออยู่เป็นเหมือนกับ countryside เหมือนกับชนบทของอเมริกานะคะ จะประมาณนี้ค่ะ เป็นเรื่องเล่าของโรงเรียนลูกนะคะ แต่ละโรงเรียนถึงแม้ว่าจะอยู่ในสหรัฐอเมริกาอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยแล้วแต่โรงเรียนแล้วแต่ หลักสูตรค่ะ อันนี้เป็นการทำเหมือนกับรูปร่างของหิมะค่ะ หิมะถ้าซูมลงไป ใกล้ๆเขาก็จะมีรูปร่างที่แตกต่างกันนะคะ วันนี้เรียกว่า Christmas Party นะคะ วันนี้จะบางนักเรียนบางคนอาจจะใส่เดรสอาจจะใส่ชุดปาร์ตี้ไปโรงเรียนก็ได้นะคะ นี่เป็นบรรยากาศห้องเรียนของลูกนะคะ เกรด 1 ก็คือป.1 อย่างที่กล่าวไว้แล้วนะคะ การตกแต่งแล้วแต่คุณครู คุณครูของลูกนะคะ มีคุณครูหลัก2คนแล้วก็อีก2คนคือคุณครูพี่เลี้ยงที่คอย ช่วยดูแล เด็กพิเศษค่ะ ที่นี่เขาจะเรียนปนกันเลยนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่น่ารักมากๆ เอาแก้วมาจับมัชเมลโล่เนาะ โต๊ะนี้ก็สนุกสนานนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไอเดียแบบนี้ไปเล่นกับลูกๆ หรือว่าถ้าใครมีปาร์ตี้ หรือว่ามีงานกิจกรรมต่างๆนะคะ สามารถใช้ไอเดียนี้ได้ อาจจะเปลี่ยนวัสดุจากมัชเมลโล่เป็นอย่างอื่นที่ถูกกว่า หรือว่าไม่ใช่ของกินเนาะ บรรยากาศคร่าวๆ ท้ายสุดและสุดท้ายก็กินขนมคุกกี้ที่เขาแต่งหน้า ขนมคุกกี้ด้วยตัวเองนะคะ ก่อนกลับบ้านเนาะ แม่โอก็ถ่ายรูป เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เด็กๆโตขึ้นทุกวันเนาะ วันนี้โชคดีที่ได้มีโอกาสมาเห็นเด็กๆเก็บกระเป๋าด้วยนะคะ นี่ลักษณะ ก็จะมีลันช์ ก็ไปเอากล่องอาหารมา แล้วก็มีขวดน้ำดื่มนะคะ ที่โรงเรียนมีที่เติมน้ำดื่ม และนี่ก็คือเป็นช่องที่เวลาคุณครูมี paper ก็เอามาใส่ไว้ตรงนั้นนะคะ พอถึงช่วง เวลาสุดท้ายของวันก็มาเก็บ กระดาษของตัวเอง แล้วก็งานต่างๆนะคะ เด็กๆที่เตรียม goodie bags ก็คือของขวัญเล็กๆน้อยๆ เขาก็จะเอามาใส่ในชื่อของน้องๆแต่ละคนค่ะ แพ็คกระเป๋าเตรียมกลับบ้านแล้วค่ะ เราก็จะลงไปที่ออฟฟิศเนาะ ระหว่างทางที่ไปออฟฟิศนะคะ นี่ก็คือ hallway หรือว่าทางเดินเนาะ เดี๋ยวดูการตกแต่ง นิดๆหน่อยๆนะคะ ถ้ามีคนผ่านมาเราก็ต้องหลบเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ ติดแล้วก็ ละเมิดความเป็นส่วนตัวของคนอื่นๆนะคะ บางครั้งเวลาไปโรงเรียนของลูกก็จะเห็นตำรวจนะคะ เขาก็จะมีประจำอยู่ แต่ว่าอาจจะมาตรวจตราเป็นบางครั้ง หรือว่า เวลาที่มีผู้เยี่ยมหรือว่ามีกิจกรรมของโรงเรียนเยอะๆ เขาก็จะอยู่ที่นี่ประจำเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ เดินตามรอย เดินตามหลังผู้อำนวยการของโรงเรียนค่ะ มารอรับลูกสาวคนที่สองค่ะ ปกติน้องจะขึ้นรถโรงเรียนนะคะ เนื่องจากว่าห้องของลูกไม่ได้มีกิจกรรมพิเศษเนาะ เราก็จะต้องมาแจ้งที่นี่นะคะว่าเราจะรับลูกกลับเอง ไม่ขึ้นรถโรงเรียนนะคะ ที่นี่ก็จะมีกล้องวงจรปิดแล้วก็
And we will get Faith.
คร่าวๆ ค่ะ เอาบรรยากาศของคนไทยในต่างแดนมาฝากเพื่อนๆนะคะ เผื่อเพื่อนๆสนใจเนาะ ฝากเป็นกำลังใจกด subscribe ให้ช่องน้อยๆของแม่อูด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
Look at you. Who flower for? Oh, we can get you one.
The thing we watched you on YouTube.
We can go get you one like that, okay?
High five. That was awesome.
I love
I forgot.
this carnation, right? And it lasts so long. Bye. Let's go.
Because we pick up, we had her class party.
Oh, all right. Bye bye. Have a good Merry Christmas. Thank you, sweetheart. Hi. You get ready, Beth? Oh, look at that. A project.
Waiting for Lily.
Faith, we watch you on live.
It was live?
Yeah, it was live.
ขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจที่มีให้กับช่องน้อยๆของแม่อูแล้วก็ครอบครัวของเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you all for watching. Bye.